รู้ที่ดีนะครับ แล้วก็อีกอย่างเนี่ยก็คือทางวิทยากรก็ให้ข้อมูลค่อนข้างเยอะและครบถ้วนมาก เหมาะสำหรับคนที่สนใจและสามารถที่จะเริ่มธุรกิจได้เลยจริงๆแล้วนะครับ
ดีมากครับผมก็คือ ทาง Civic Media ก็เปิดให้ข้อมูล ไม่ไม่ไม่กักนะครับผมแล้วก็ เป็นข้อมูลที่ practical ทำได้จริงเพราะว่าทาง ทาง Civic Media เนี่ยก็คือลงมือทำจริงแล้วไม่ใช่ว่าเอาตำราเมืองนอกมาสอนอะไรเงี้ยครับผมก็เป็นที่น่าชื่นชมชื่นชมทั้ง สองสามเรื่องเลยหนึ่งก็คือว่าทาง Civic Media เนี่ยก็คือผันตัวเองจากธุรกิจที่ทำอยู่แล้วเนี่ย มาขยายเป็นธุรกิจที่ที่เป็นอนาคตนะครับอย่างที่สองก็คือว่าอย่างที่ผมเรียนเมื่อกี้คือเขาลงมือทำจริง มาสอนโดยเอาข้อมูลจริงมาทำแล้วก็ยังวิจัยพัฒนาอยู่ทุกวันนี้ด้วยแล้วก็อย่างที่สามก็คือทุกอย่างที่มาสอนหรือที่เขาใช้เนี่ยก็คือผลิตขึ้นมาเองไม่ได้ไปซื้อของต่างประเทศมาโดยที่ไม่รู้จักมันจริงๆก็เป็นหน้าที่น่าชื่นชมครับ
โอ้ประทับใจเยอะมากเลยครับ คือวิทยากรที่มาบรรยายก็ทั้งสามท่านนะครับ ให้ความรู้ที่โอ้แน่นบอกว่าแน่นมากเลยครับ คือหลายหลายหลายท่านอย่างอย่างคุณชิงชัยครับ ก็ได้มุมมองได้แนวคิดอะไรหลายหลายๆอย่างเหมือนกันครับ
คือวันนี้ได้ความรู้ในเชิงลึกค่อนข้างมากทีเดียวนะครับ เอ่อสิ่งหนึ่งก็คือบางที เราเข้าใจเราเองนะศึกษาตามในเน็ตอะไรเงี้ยแต่สิ่งหนึ่งที่เราเห็นคือเออมันมีเชิงลึกต่างๆที่เราวันนี้เราได้ประสบการณ์ดีมากๆเลยโดยเฉพาะในเรื่องของ เอ่อการที่เราต้องทำ plant based ประเภทนี้ถ้าไม่ใช่อยู่ๆแล้วอยากไปทำแล้วทำเองเนี่ยสงสัยท่าทางน่าน่าจะมีปัญหาได้ทีเดียวทางนี้ทางนี้เนี่ยสิ่งที่เราเรา ได้เรียนรู้นะครับแล้วก็ส่วนหนึ่งคือเห็นความรู้เลยว่าทางนี้มีความจริงใจที่อยากจะทำระบบเนี้ยให้ให้บ้านเราเนาะก็รู้สึกดีมากๆนะครับในส่วนของข้อนี้ครับ
จริงๆ ถ้าพูดถึงเนี่ยทั้งสามเนื้อหาเนี่ยก็ได้ ประโยชน์ทั้ง ทั้งสามส่วนเลย ซึ่งผมก็มองว่าก็ชอบทุกส่วนเพราะว่ามันได้ตรงประเด็นและได้เนื้อหาสาระ ตรงๆครับผม
อาจจะต้องบอกเหมือนเหมือนเหมือนหุ้นส่วนเนี่ยก็คือชอบทั้งหมดครับผมเพราะว่าทุกส่วนมันเป็นส่วนสำคัญแล้วก็อย่างที่ผมเรียนก็คือทาง ซี เอ็ม เนี่ยไม่ได้ไม่ได้กักนะครับตรงนี้แต่จริงๆผมฟังมาที่อื่นๆมาหรือว่าเรียนรู้มาหลายหลายแหล่งครับก็เขาก็ไม่ค่อยบอกนะครับครับ
จริงๆผมชอบทั้งหมดเลยเนาะ อ่าอันแรกเลยเนี่ยที่อาจารย์ให้มาความรู้เรื่องการที่จะปลูกผักไฮโดรเนี่ยครับ <coughs> อันเนี้ยก็เป็นส่วนหนึ่งที่ที่ผมเองก็ไม่ได้รู้ได้แค่รู้กว้างๆว่ามันทำอะไรได้บ้าง ก็รู้เลยว่าเออขั้นตอนถ้าจะทำให้ผักไฮโดรให้ให้ประสบความสำเร็จเนี่ยควรจะทำอย่างไร สองลองต่อมาก็เรื่องเกี่ยวกับแสงเนาะ ซึ่งแสงเนี่ยผมก็พอทราบอยู่บ้างแล้วตอนนี้อยากมามีคำถามอยู่ในใจว่าเออแล้วทำไมไอ้หลอด แอล อี ดี ทั่วๆไปมันถึงใช้ไม่ได้นะครับก็ก็ได้คำตอบที่ดีว่าอ๋อมันเกิดจากปัญหาอะไรบ้าง โดยเฉพาะพอเราเข้าไปที่แลบที่ห้องมืดนะครับ ที่แบบเวลา test แสงเนี่ยก็รู้เลยว่าอ๋อมันไม่ใช่แค่แสงที่ส่องออกมาอย่างเดียว ในมุมต่างๆ ที่เราอยากจะต้องเห็นเนี่ยว่าจะต้องใช้แสงยังไงนะครับเราพอไปที่ plant เห็นว่าเออต้องมี reflector อะไรไปช่วยอะไรต่างๆ เพราะฉะนั้นเรื่องของแสงถือว่าสำคัญมากๆทีเดียวครับ
ก็ถ้ามีการสัมมนาเพิ่มเติมอีกนี่ก็สนใจอยู่ครับ แล้วก็อาจจะแนะนำเพื่อนๆหรือว่าคนที่รู้จักเนี่ย มาสัมมนาครับผม
สนใจมากๆเลยครับ เพราะว่าผมว่ายังมีอะไรหลายๆอย่างที่ต้องเรียนรู้อีกนะครับ โดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับหลอด แอล อี ดี นะครับ เมื่อกี้ก็ได้คุยกับทางเจ้าของไปก็รู้สึกดีว่าเออเดี๋ยวเราคงได้มี product อย่างอื่นด้วยครับ
แน่นอนครับแน่นอนครับก็ คือจริงๆแล้วมันก็เป็นธุรกิจหนึ่งที่เป็นอนาคตแล้วก็ ไม่ได้แตกต่างจากธุรกิจอื่นๆที่ต้องที่ต้องมีการลงทุนนะฮะโดยโดยเราสามารถเลือกสเกลที่มันเหมาะสมกับตัวเราได้ไม่ว่าจะขนาดเริ่มต้นขนาด ใหญ่เป็นธุรกิจใหญ่ไปเลยก็เพราะฉะนั้นถึงจะไม่ได้ทำก็เป็นความรู้ที่ควรจะต้องมาศึกษาครับผมครับ